วันนี้ ผมจะมาคุยเรื่อง รัฐกับการปฏิวัติ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาแนวความคิดมาร์กซิสต์ เลนินผู้นำการปฏิวัติรัสเซียเคยพูดว่าการต่อสู้ในโลกจริงเนี่ย1 วัน อาจจะมีค่ามากกว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยหลายปี ตรงนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญและก็ตรงกับความเป็นจริงด้วย ทุกคนที่ผ่านการต่อสู้ในประเทศไทย ในรอบ8 ปีที่ผ่านมา คงเริ่มเห็นชัดว่า ใครที่ คุมรัฐบาล โดยเฉพาะเวลารัฐบาลของ ไทยรักไทยหรือเพื่อไทยขึ้นมาเนี่ยโดยเสียงของประชาชนเนี่ยการคุมรัฐบาลไม่ได้แปลว่า มีอำนาจรัฐ ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่นักมาร์กซิสต์เคยเสนอมา นานแล้ว และเป็นวิธี ที่เราจะเข้าถึงการศึกษารัฐ หนังสือเล่มที่น่าสนใจมากคือหนังสือรัฐกับการปฏิวัติ อันนี้พิมพ์ในประเทศจีนราคาถูกมาขายใน ต่างประเทศ รัฐกับการปฏิวัติเป็นหนังสือของ เลนิน แล้วก็ มันมีอะไรที่แบบ น่าปลื้มเกี่ยวกับหนังสือนี้นอกจากเนื้อหา คือใน ตอนต้นในเลนินก็จะพูดถึงเรื่องของนักปฏิวัติที่ตายไปแล้ว พอตายปุ๊บเนี่ยก็จะมีการช่วงชิงโดยฝ่ายตรงข้าม โดยฝ่ายศัตรู แล้วก็ทำให้นักปฏิวัติเหล่านั้นเนี่ย ไม่มีค่า ไม่มีฤทธิ์ ตัวอย่างที่เราเห็น นะ ชัดก็คืออย่างเช่นจิตรภูมิศักดิ์ ก็อาจจะมีพวกม็อบสุเทพพวกเสื้อเหลืองพูดถึงจิตรภูมิศักดิ์ด้วย ทั้งๆที่จิตรภูมิศักดิ์ก็คง คัดค้านพวกนี้อย่างถึงที่สุด ในกรณีรัฐกับการปฏิวัติของเลนิน เลนินพูดถึง การทำลายแนวความคิด ทำลายฤทธิ์ของคาร์ล มาร์กซ์ แล้วก็ตอนท้ายหนังสือรัฐกับการปฏิวัตินี้เลนินก็จะบอกว่าเขาเขียนเล่มนั้นใน ปี 1917 ปีเดียวกันกับการปฏิวัติรัสเซีย แต่เขาเขียนก่อนการปฏิวัติประมาณ 2 เดือน แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ตั้งใจ จะเติมอีกบทหนึ่งเข้าไปข้างหลัง แต่ว่าปรากฏว่าการปฏิวัติเกิดขึ้น แล้วก็ การปฏิวัติมันสนุกกว่าการเขียนหนังสือ เขาก็เลยเลิกเขียน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาศึกษา แนวความคิด เกี่ยวกับรัฐ จากมุมมองมาร์กซิสต์โดยรวบรวมแนวความคิดของมาร์กซ์ เองเกิลส์ เลนิน และคนอื่นครับ
แนวความคิดมาร์กซิสต์เป็นแนวความคิดที่อธิบายลักษณะของรัฐ ได้ดีที่สุด เพราะว่าเป็นการอธิบาย จากมุมมองชนชั้น แล้วก็อธิบายบนพื้นฐานระบบเศรษฐกิจ สังคม และพิจารณาถึงประวัติศาสตร์ด้วย ในแถลงการณ์พรรคคอมมิวนิสต์ที่เขียนโดยมาร์กซ์กับเองเกิลส์ มาร์กซ์กับเองเกิลส์อธิบายว่ารัฐ คือคณะกรรมการกลาง จัด เพื่อจัดธุรกิจร่วมของชนชั้นนายทุน ฉะนั้นในลักษณะตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า ในสังคมปัจจุบันซึ่งเป็นสังคมทุนนิยม รัฐอยู่ในมือของนายทุน แต่เนื่องจากเป็นคณะกรรมการเนี่ยไม่ใช่ว่า รัฐนี่จะมีความเห็นเป็นหนึ่งเสมอไป บางทีก็มีความขัดแย้งภายในรัฐเองด้วย แต่ที่สำคัญก็คือรัฐเนี่ยเป็นเครื่องมือ ของชนชั้นหนึ่งในการกดขี่ชนชั้นอื่นๆ อันนี้เป็นสิ่งที่เลนินย้ำในหนังสือรัฐกับการปฏิวัติ ดังนั้นเนี่ยรัฐเนี่ยก็เคยมีมาก่อนสมัยทุนนิยม อาจจะเป็นรัฐในระบบศักดินา ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือว่าอาจจะเป็นรัฐในระบบฟิวดัล หรือรัฐในระบบทาสถ้าเป็นยุโรป แต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่า รัฐเนี่ยเป็นเครื่องมือของนายทุน ชนชั้นนายทุนทั้งหลาย บางคนอาจจะคิดว่ารัฐไทยเป็นเครื่องมือของชนชั้นศักดินา แต่จริงๆแล้วชนชั้นศักดินาและระบบศักดินาก็หมดสิ้นไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เพราะว่ามีการรวมศูนย์ประเทศ แล้วก็มีการสร้างรัฐสมัยใหม่ ภายใต้เงื่อนไขของทุนนิยมที่เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะรัฐศักดินาเดิมเนี่ยเป็นรัฐที่กระจัดกระจาย แล้วก็ใช้การเกณฑ์แรงงานเป็นหลัก รัฐทุนนิยมเป็นรัฐรวมศูนย์ แล้วก็พยายามที่จะ เอื้อกับผลประโยชน์ของนายทุนซึ่งนะ ศักดินาเดิมก็ แปรธาตุไปเป็นนายทุนใหญ่ ซึ่งยังเป็นอยู่ถึงทุกวันนี้ ทีนี้ ถ้าเรามาพิจารณาลักษณะของ วิกฤตสังคมไทยตอนนี้เราก็จะเห็นว่าทั้งๆที่ พรรคไทยรักไทยหรือว่าพรรคพลังประชาชนหรือว่าพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแล้วก็สามารถจะเป็นรัฐบาลได้เนี่ย แต่จริงๆแล้วการเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุมอำนาจรัฐหลายคนสับสนเรื่องนี้ รัฐบาลเนี่ยเป็นแค่ ซีกหนึ่งเป็นแค่หน่วยหนึ่ง ของรัฐ และถ้ารัฐส่วนอื่นๆเนี่ยถูก ควบคุมโดยอำมาตย์อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยรัฐบาลก็ไม่มีอำนาจ หรือมีอำนาจจำกัดมาก ตรงนี้เนี่ยเราในฐานะที่เราเป็นนักสังคมนิยมเราคงจะต้องตั้งคำถามต่อไปว่า ถ้าอำมาตย์ไม่พร้อมจะให้ทักษิณหรือเพื่อไทยเนี่ยมีอิทธิพลในพื้นที่รัฐ ทั้งๆที่ทักษิณนี่ก็เป็นนายทุนเหมือนกับพวกนายทุนนะหัวเก่านายทุนอำมาตย์นายทุนทหารทั้งหลายเนี่ยนะ ลองคิดดูสิว่าถ้าฝ่ายซ้าย ถ้าพรรคสังคมนิยมชนะการเลือกตั้งเนี่ยมันจะยากมากขึ้นแค่ไหน ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่นักมาร์กซิสต์ฟันธงมันนานแล้วก็คือว่าถ้าเราจะเปลี่ยนสังคมเราจะเปลี่ยนจากทุนนิยมเป็นสังคมนิยม มันก็ต้องอาศัยการล้มรัฐ นะแล้วก็ต่อสู้เพื่อสร้างกระแสปฏิวัติ แค่การสร้างประชาธิปไตยแท้ในไทย ก็ดูเหมือนว่าจะต้องมีการ ล้มโครงสร้างรัฐเก่าด้วย เพราะว่านะคนที่คุมอำนาจ อยู่ในขณะนี้พวกฝ่ายรักนิยมเนี่ยเขาไม่ยอมอะไรง่ายๆเขาไม่เคารพเสียงประชาชนทำนองนั้น มาร์กซ์เคยเขียนไว้ในหนังสือที่อธิบายถึง เรื่องการ ลุกฮือของคอมมูนปารีสในฝรั่งเศสว่ากรรมชีพ ไม่สามารถใช้องค์ประกอบต่างๆของรัฐนายทุนเพื่อสร้างสังคมนิยมได้ เพราะว่าสมมุติว่า กรรมชีพเนี่ยตั้งรัฐบาลได้ซึ่งก็เคยเกิดขึ้นในตะวันตกเมื่อ พรรค แรงงานหรือว่าพรรคสังคมนิยมชนะการเลือกตั้ง แต่กรรมชีพไม่ได้คุมอำนาจรัฐ เพียงแต่ตั้งรัฐบาล มาร์กซ์อธิบายว่า รัฐนายทุนเนี่ยเปรียบเสมือนงูเหลือมที่รัดตัวรอบส่วนต่างๆของสังคม มันไม่มีวันปล่อยถ้า ฝ่ายกรรมชีพชนะการเลือกตั้งมันต้องมีการโค่นล้ม ตัดคองูเหลือม เราต้องเข้าใจว่ารัฐเนี่ยคือหน่วยงานทางการเมือง เลนิน มาร์กซ์ เองเกิลส์เคยอธิบายว่า รัฐเนี่ยประกอบไปด้วยหลายส่วน เช่นเรื่องของการมีองค์กรพิเศษของคนติดอาวุธใส่เครื่องแบบทหาร ตำรวจ คุก ศาล กฎหมาย แล้วเราก็อาจจะโยงไปถึงเรื่องของสื่อมวลชนที่อยู่ในมือของคนที่มีอำนาจด้วย ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าทุกวันนี้ในสังคมไทยเนี่ย ทั้งๆที่มีการเลือกรัฐบาลมาชุดหนึ่ง แต่ถ้าทหาร คุก ศาล กฎหมายต่างๆ รัฐธรรมนูญ หรือว่าสื่อมวลชนเนี่ย มันงอกออกมาจาก อำนาจของอำมาตย์ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เขาก็จะบีบรัฐ ลักษณะของรัฐจนไม่มีพื้นที่ และในที่สุดก็โดนโค่นล้ม อันนี้ก็เกิดขึ้นเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นรัฐประหารของทหารหรือรัฐประหาร ของฝ่ายตุลาการ ครับ ทีนี้หลายคนเนี่ย เขาก็ชอบมองไปที่สังคมประชาธิปไตยตะวันตก แล้วก็บอกว่าในประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยตะวันตกเนี่ยรัฐเนี่ยเป็นกลาง แล้วก็รัฐคล้ายๆกับว่า มาเป็นกรรมการเหมือนในเกมฟุตบอลมีสองข้างรัฐเป็นกลาง แล้วก็คอยกำกับ แล้วก็ดูแลกติกา เลนินในหนังสือรัฐกับการปฏิวัติ โจมตีแนวความคิดนี้อย่างถึงที่สุด เขาบอกว่ารัฐเนี่ยไม่ใช่ผลของการไม่สามารถออมชอมระหว่างชนชั้น ไม่ใช่ว่ารัฐเข้ามาไกล่เกลี่ยระหว่างชนชั้นนายทุนกับชนชั้นกรรมชีพหรือชนชั้นอื่น มันไม่ใช่คนกลาง คนกลางจริงๆก็ไม่มีนะครับ คนที่พูดถึงนายกคนกลางนี่จริงๆ กำลังพูดถึงนายกเผด็จการมากกว่า องค์กรอิสระ เราก็รู้อยู่ จากประสบการณ์ว่าไม่มีจริงเช่นกัน ฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสาเหตุที่เลนินเนี่ยเน้นว่ารัฐเป็นเครื่องมือของชนชั้นหนึ่งในการกดขี่ชนชั้นอื่นๆ ภาพของความเป็นกลางของรัฐเนี่ยซึ่งพยายามสร้างขึ้นตลอดเวลา ผ่านการพูดว่าเราต้องเคารพ รัฐธรรมนูญแต่ฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยเคารพอีกฝ่ายหนึ่งต้องถูกรัฐธรรมนูญใช้เป็นเครื่องมือเพื่อโจมตีตัวเอง หรือภาพของความเป็นกลางว่า มันมีกติกา ในระบบประชาธิปไตยใครชนะการเลือกตั้งก็ต้องมีอำนาจภาพนี้เป็นภาพลวงตาแม้แต่ในตะวันตก ถ้าพรรคสังคมนิยมชนะ และต้องการที่จะผลักดันแนวความคิด หรือนโยบายที่ก้าวหน้าที่ ไปชนกับผลประโยชน์ของชนชั้นนายทุนเนี่ยเขาก็มีวิธีนอกรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะ ทำให้ นโยบายของรัฐบาลนั้นเป็นไปไม่ได้ แล้วก็มีการพยายามดึง ทุนออกจากประเทศบ้าง พยายามที่จะไม่ร่วมมือกับรัฐบาลบ้าง เองเกิลส์ในหนังสือ Feuerbach End of Classical German Philosophy Feuerbach กับจุดจบของ ปรัชญาเยอรมัน เขาอธิบายว่าการที่ ในระบบทุนนิยมเนี่ยต้องสร้างภาพว่ารัฐเป็นกลางเนี่ย มันเป็นสิ่งจำเป็น ที่จะหลอกลวงประชาชน เมื่อคนส่วนน้อยคือชนชั้นนายทุนเนี่ยต้อง ปกครองคนส่วนใหญ่ ฉะนั้นมันจะต้องมีการพยายามล้างสมองหรือว่าสร้างภาพว่าเราอยู่ในสังคมที่ เป็นกลางมีความยุติธรรม ให้ทั้งสองฝ่ายมีสิทธิเท่าเทียมกัน แต่จริงๆแล้วมันเป็นภาพลวงตาเพื่อที่จะเพิ่มอำนาจในการกดขี่ของชนชั้นนายทุนเท่านั้น บางคนอาจจะชอบพูดว่า รัฐเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ นะเหมือนกับว่ามันมีมาตลอดเวลา ตั้งแต่กำเนิดของมนุษย์ แต่รัฐไม่ใช่สิ่งที่ตกมาจากฟ้า ไม่ใช่สภาพธรรมชาติของมนุษย์ แต่รัฐเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อมีสังคมชนชั้นเกิดขึ้น หลังยุคบุพกาล เมื่อเริ่มมีส่วนเกิน แล้วก็มีชนชั้นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเป็นคนกลุ่มน้อยเนี่ยที่ไปยึด ผลผลิต ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่รัฐเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่มีมาตลอดเวลาในสังคมมนุษย์ ไม่ใช่สิ่งธรรมชาติไม่ได้ตกมาจากฟ้า ดังนั้นในอนาคตเราอาจจะพูดถึงการสลายตัวของรัฐได้ เมื่อไม่มีสังคมชนชั้น ก็คือถ้ามีสังคมนิยมจริงๆ นะซึ่งมีการสลายชนชั้นทุกชนชั้น แล้วก็มีแต่พลเมืองที่มีความเท่าเทียมกันเนี่ยความจำเป็นที่จะต้องมีรัฐเนี่ยก็จะลดน้อยลง อันนี้เป็นความหวังตลอดเวลาของนักมาร์กซิสต์ไม่ว่าจะเป็นมาร์กซ์เองเกิลส์หรือเลนิน เลนินก็พูดถึงเรื่องนี้ในรัฐกับการปฏิวัติ บางคนที่ ยังแบบ คิดนอกกรอบไม่ได้ก็จะมองว่าถ้าไม่มีรัฐเนี่ยคนก็จะฆ่ากัน นะใครจะมาควบคุมประชาชนแต่ลองคิดดูในชุมชนต่างๆนะ รัฐเนี่ยหรือตำรวจก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายหรอกก็คือคนเนี่ยมีความสามารถที่จะดูแลกัน มากพอสมควรการที่บอกว่ารัฐจำเป็นเพราะว่าถ้าไม่มีรัฐแล้วก็คนก็จะมา ขัดแย้งกันฆ่ากันเนี่ยก็เป็นแนวความคิดที่เคยถูกเสนอมาโดยโทมัสฮอบส์นักคิดอังกฤษ ส่วนนักคิดอีกคนหนึ่งนะ ที่ คือดาวเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของ การที่รัฐเป็นกลางได้ แล้วเขาก็จะมองว่ารัฐเป็นกลางได้ถ้ากลุ่มผลประโยชน์ต่างๆคานกันเขาก็จะมาพูดกันว่าในตะวันตกมันมีกลุ่มผลประโยชน์ที่มีผลประโยชน์ไม่เหมือนกันแต่พอมาดูภาพรวมแล้วมันก็จะคานทำให้รัฐเนี่ยไม่เข้าข้างใคร นะไม่เข้าข้างกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อันนี้ก็เป็นพวกที่ ใช้แนวความคิดพหุนิยมหรือแม้แต่คนที่พูดถึงเรื่องของประชาสังคมในปัจจุบันก็จะเพาะชอบพูดว่า กลุ่มประชาสังคมต่างๆสามารถจะคานอำนาจรัฐ ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่ นะ ในความเป็นจริงเนี่ยระบบประชาธิปไตยที่เราเห็นแล้วก็ การที่มีกลุ่มประชาสังคมเนี่ยบางทีเนี่ย มันกลายเป็นกำแพงเพื่อปกป้องรัฐเพื่อปกปิดความจริงเกี่ยวกับการกดขี่ของรัฐอันนี้ก็เป็นแนวความคิดของนักมาร์กซิสต์ที่ชื่ออันโตนิโอกรามชีมาจากอิตาลีเขาบอกว่า รัฐเนี่ย ประชาสังคมเนี่ยเป็นหลุมเพาะเป็นอะไรที่มันอยู่รอบๆรัฐ แล้วก็ สร้าง ความชอบธรรมให้กับรัฐ สร้างภาพลวงให้กับรัฐให้เรามองว่าเราไม่ต้องไปปฏิวัติล้มรัฐ แต่เราควรจะแบบ มองว่ารัฐเป็นกลางได้ นะครับ แต่มันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะพวกที่เป็นอำมาตย์ไทยบางทีก็อาจจะแอบคิดแบบนี้คือต้องแอบคิดเพราะว่าบางทีพูดออกมาแบบเปิดเผยก็ยากเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่จะรังเกียจก็จะมีคนที่มองว่า รัฐไม่ควรเป็นกลาง รัฐควรจะเข้าข้าง พวกอภิสิทธิชนเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่โง่เขลาไม่มีวุฒิภาวะในการปกครอง ตนเอง หรือว่าอาจจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะอย่างเช่นในเรื่องของ เสรีนิยมเนี่ย ซึ่ง เขาก็จะพูดตลอดเวลาว่าต้องลดขนาดของรัฐต้องลดบทบาทของรัฐแต่เขามักจะเน้นเรื่องของบทบาทรัฐในการแทรกแซงเศรษฐกิจ เพื่อประโยชน์ของประชาชน แต่เขาจะไม่พูดถึงเรื่องของบทบาทรัฐในการพยุงและช่วยเหลือนายทุน หรือว่าบทบาทของรัฐในการปราบปรามสหภาพแรงงานหรืออย่างอื่น ฉะนั้นเนี่ยพวกเสรีนิยมบางทีก็ จะทำเป็นพูดนะในลักษณะต่อแหลว่ารัฐควรจะเล็กลง แล้วก็แนว NGO หลายส่วนที่รับแนวอนาธิปไตยที่ มองว่าไม่ควรจะมีการปกครองนะ ก็จะคล้อยตามแนวแบบนี้ อย่างเช่น อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ NGO จำนวนมากในไทยเนี่ยเกลียดชังไทยรักไทย เพราะว่ามองว่าไทยรักไทยเนี่ยใช้รัฐเพื่อประโยชน์ของ คนจน พวก NGO ก็จะมองว่ารัฐไม่ควรจะเข้ามายุ่งตรงนั้น แต่ควรจะเป็นบทบาทของ NGO กับชุมชนต่างหาก ซึ่งเป็นแนวความคิดที่ไร้สติปัญญาพอสมควร ในโลกจริง แนวอนาธิปไตย อีกส่วนหนึ่ง นะ จะมองว่ารัฐเนี่ยเป็นเครื่องมือในการกดขี่ทางชนชั้นไม่ค่อยต่างจาก แนวมาร์กซิสต์เท่าไหร่ แต่ก็จะต่างจากแนวมาร์กซิสต์ในเรื่องสำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า นะแนวอนาธิปไตยอย่างเช่นแนวความคิดของจอห์นโฮโลเวย์หรือว่า พวกเนโอมิเคลน หรือว่าคนที่ อย่างเช่นเนกรีกับฮาร์ตเนี่ยเขาก็จะมองว่ารัฐไม่เป็นกลางเราต้องหาทางลดบทบาทรัฐ แต่ว่าเขาจะบอกว่าเราปฏิวัติไม่ได้ เราล้มรัฐไม่ได้ เราสร้างรัฐของเราเองขึ้นมาเพื่อกดขี่นายทุนไม่ได้ เราสร้างรัฐขึ้นมากดขี่นายทุนเพื่อที่จะสร้าง สังคมที่ไร้ชนชั้นในอนาคต แล้วก็ทำให้รัฐหายไปไม่ได้ เขาก็จะเสนอว่าต้องหันหลังให้รัฐ คล้ายๆกับว่ารัฐเนี่ยเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ นะ ปิดกั้นทางเดินแล้วเราก็ต้องเดินอ้อม แต่ว่าแนวอนาธิปไตยเนี่ย อาจจะพูดอย่างนี้ แต่ในที่สุดเนี่ย ก็มักจะ ต้องยอมรับว่า ต้องทำงานกับรัฐ ดังนั้นเนี่ยแนวอนาธิปไตยเนี่ยแทนที่จะนำไปสู่การต่อสู้กับรัฐนายทุนเนี่ยกลายเป็นยอมจำนนหรือว่าทำเป็นปิดหูปิดตาต่อรัฐ บางทีก็จะมีพวก ที่อ้างตัวว่า ได้พัฒนาแนวความคิดมาร์กซิสต์ พวกนีโอมาร์กซิสต์ ก็จะบอกว่า รัฐเนี่ยมันบางทีมันอาจจะไม่ขึ้นอยู่กับชนชั้นใดชนชั้นหนึ่งก็ได้ แต่ตรงนี้เนี่ยเขาไม่เข้าใจว่า บางทีเนี่ยคณะกรรมการที่จัดการธุรกิจร่วมของชนชั้นนายทุนเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกับกลุ่มทุนกับบางกลุ่มได้ มันไม่ใช่ว่าคณะกรรมการนี้จะเห็นพ้องกับกลุ่มทุนทุกชนิด ตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ความเข้าใจผิดตรงนี้ ส่วน เรื่องของการที่รัฐเนี่ยจะสลายไปในอนาคต ซึ่งเป็นความหวังของมาร์กซ์ เองเกิลส์ เลนินและนักมาร์กซิสต์อื่นๆเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องตลกร้ายในมือของ พวกพรรคคอมมิวนิสต์สายสตาลินเหมา เพราะว่าแทนที่เขาจะทำให้รัฐ สลายไป แทนที่เขาจะทำลายสังคมชนชั้น แล้วก็นำไปสู่เสรีภาพของสังคมนิยมเนี่ย พรรคคอมมิวนิสต์แนวสตาลินเหมาเนี่ยก็ได้แต่สร้างเผด็จการที่เข้มแข็งมากขึ้น รัฐที่กดขี่ประชาชน แล้วก็สังคมชนชั้น ซึ่งมี พวกนายทุนรัฐ กดขี่กรรมอาชีพแล้วก็เกษตรกร สรุปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรามาดู ประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์เช่นคอมมูนปารีส ปี 1871 มันมีบทสรุปสำคัญก็คือว่า มาร์กซ์เนี่ยเสนอว่าการที่คอมมูนปารีสเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้นานก็เพราะว่าไม่ได้ไปล้มรัฐ ของฝรั่งเศสทั้งหมดแค่ตั้งสังคมนิยมในเมืองเดียว มันไม่พอ นะแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในคอมมูนปารีสก็เป็นคล้ายๆหน่อของสังคมนิยมเพราะว่ามันมีลักษณะของประชาธิปไตยเกิดขึ้นที่เรายังไม่เห็นในระบบ ทุนนิยมเช่นเรื่องของการที่เราสามารถถอดถอนผู้แทนได้ตลอดเวลาผู้แทนต้องมีเงินเดือนเท่ากับเงินเดือนประชาชนพลเมืองทุกคนถืออาวุธไม่มีหน่วยพิเศษที่ถืออาวุธที่จะกลายเป็นเครื่องมือของกลุ่มไหนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ในคอมมูนปารีสเนี่ยไม่ได้มีการแบ่งแยกระหว่างนิติบัญญัติฝ่ายบริหารตุลาการคือทุกฝ่ายเนี่ย มาจากการเลือกตั้งแล้วก็ถูกตรวจสอบถอดถอนได้ตลอดเวลา ในการปฏิวัติรัสเซียปี 1917 นะลักษณะของสภาโซเวียตสภาคนงานสภาทหารสภาชาวนาเนี่ย ก็มีลักษณะคล้ายๆกับคอมมูนปารีสถอดถอนผู้แทนได้ นะแล้วก็มีการเพิ่มลักษณะของการที่เลือกผู้แทนเนี่ยในสถานประกอบการทั่วประเทศ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปฏิวัติรัสเซียเป็นครั้งแรกที่มีการล้มรัฐทุนนิยมเก่าแล้วก็สร้างรัฐของกรรมอาชีพใหม่ขึ้นมาหลังจากชัยชนะของการปฏิวัติของพรรคโบลเชวิก แต่ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่า สังคมนิยมในระบบทุนนิยมโลกาภิวัตน์เนี่ยมันอยู่ในประเทศเดียวไม่ได้มันต้องมีการขยายไปเรื่อยๆและตอนนั้นก็ไม่สามารถ ขยายการปฏิวัติไปสู่เยอรมันได้แต่เราเห็นหน่ออ่อนของลักษณะประชาธิปไตยแบบสังคมนิยม เพราะว่าในการปฏิวัติรัสเซียเนี่ยมันนอกจากว่ามันมีประชาธิปไตยทางการเมืองแล้วมันก็มีประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจเพราะว่าสภาคนงานซึ่งตั้งขึ้นในสถานประกอบการต่างๆเนี่ยสามารถคุมเศรษฐกิจได้ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรากลับมา พิจารณา แนวความคิดมาร์กซิสต์เกี่ยวกับรัฐก็คือว่าเราต้องเข้าใจว่ารัฐเนี่ย มันยิ่งใหญ่มันมากกว่าแค่รัฐบาลมันมีหลายองค์ประกอบ และถ้าเราจะเปลี่ยนสังคมไทยให้เป็นประชาธิปไตยแล้วก็ก้าวต่อไปสู่สังคมนิยมเนี่ยเราต้องจัดการล้มรัฐของอำมาตย์รัฐของนายทุน และถ้าจะล้มรัฐของอำมาตย์รัฐของนายทุนเนี่ย มันไม่ใช่ว่า จะให้คนออกไป ประท้วงตามท้องถนนแบบกระจัดกระจายใครคิดจะไปตรงนี้ใครจะตั้งกลุ่มอะไรแล้วก็ไปกัน 5-6 คนหรือว่า 200-300 เนี่ย มันจะไปเผชิญหน้ากับเครื่องมือ ในการปราบปรามของรัฐได้อย่างไรฉะนั้นมันต้องมีการสร้างพรรค และพรรคนั้นก็จะต้อง อาศัยแล้วก็เชื่อมโยง กับ ชนชั้นกรรมชีพซึ่งมีบทบาทในการสร้างทรัพยากรต่างๆสร้างมูลค่าในสังคม ซึ่งแปลว่ามีพลังที่จะต่อรองกับ เครื่องมือในการปราบปรามของรัฐได้แล้วก็พยายามที่จะในที่สุดที่จะดึง ทหารระดับล่างเข้ามา อยู่เคียงข้างฝ่ายประชาชนได้อันนี้คือ บทเรียนสำคัญสำหรับเรา ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและสังคมนิยมในประเทศไทย